มาฮะ ก็อยู่เว็บเดิมนะครับ Coin35 ไทยอีกแล้วหรือว่า Coin35 เป็ดนั่นเอง ปั่นสล็อตเหมือนเดิมฮะ เอาเป็น PP แล้วกัน พอมันซื้อฟรีสปินได้ไหม เกมอะไรดีวะ เอาเกมอะไรดีเอาเกมนี้ดีไหม Wild West Girl เนี่ยแจกดี เอาเกมนี้ เอาเกมนี้ไม่เอามีเกมหนึ่งอะอยู่ไหนอะ เป็นน้ำแข็งเอานี่เจอละเอาเกมนี้ละ จัดไป โหลด มาแล้วก็มีทุนอยู่100,000นะฮะ ก็เล่นจาก Wild West Go นั่นเอง วันนี้มา 6,000 ได้ไหมวะ จะมาซื้อฟรีสปินให้ดูนะ เอาไปสัก ก่อนอื่นเราก็หลอกระบบมันก่อน ปรับลงก่อน แล้วสัก1,000ก่อน ซื้อไป1,000ฮะ ตึ้ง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 จ้ะจ้ะ ตัวคูณนะเพื่อน คูณ2โอ้ย ตัวคูณได้เยอะดิ1,000เดี๋ยวว่า 50คูณ50ไม่ได้ใช้เสียงวะ เฮ้ยฟรีสปินมาโอเค คูณ15คูณ30ไหน สุดยอดไปเลยเพื่อน15สปิน ซื้อไปเลย ซื้อ 10,000 ไปเลย ให้มันรู้กันไปเลย ดูดำดูแดงกันไปเลย ให้มันดูเนื้อดูแดงกันไปเลย 10,000 10,000 นะ10,000 คูณ 100มาลั่นเลยลั่นเลยคูณ 100มาเพื่อน <laughs> คูณ 100ก็บ้าละ คูณตัวคูณละเพื่อน มันคูณน้อยจังวะ คูณ ตัวคูณละเพื่อน ตัวคูณ ถ้าจะเจ๊ง ตัวคูณไม่หล่นเลย ตัวคูณไปอยู่ไหนใครเอาตัวคูณไป ไอ้ ตังไปแล้ว กดรัวเลยกดรัวเลย ย้ำราคาเดิมไป ย้ำราคาเดิมไปเลย 10,000 ไป ไม่ใช่ละ บวกฟรีสปินอีกลิ ตัวคูณไม่มา คูณ 8นี่นะ คูณ 100ดิเพื่อนโชว์หน่อยเพื่อน คูณ 5โอ้โห โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยตัวคูณนะคูณ 100คูณ 100แค่คูณ 2ยังไม่มาเลย โอ้ย กลับไปเล่นวายเวทโกนี่มั้ย เอาไปเลย 15,000 ซื้อ 15,000 ไปดิ กลัวมันครับ แต่ไปกลัว ขำอีกขำอีก 15,000 ตัวคุณอยู่ไหนเพื่อน โอ้ยกลับไปเล่นวายเวสโกดีกว่า 15,000โอ้โห กวนตีนละกวนตีนละ แตกหนัก ตัวคูณหล่นมา อ้าว อ้าว ตัวคุณอยู่ไหนเพื่อน ครู่ในคู่ไหน คู่ไหนแต่ตัวคูณไม่มา ก็เท่านั้น 20,000 กำไรละ ถ้าหยุดก็กำไรอ่ะ ซื้อย้ำราคาเดิมไปครับ คูณเยอะ กดรัวเลยครับรัวไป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  แต่ก็เยอะดิว้าคูณได้เยอะดิ ลูกระเบิดทำไมมันคูณน้อยจัง มีค่าหรือว่าทำไมมันน้อยจัง ตัวคูณดิตัวโอ้ย โอ้ย เอางี้ สุดท้ายละ200ไปเลยเอ้ย20,000ไปเลย 21,000เลยเหรอวะ เยอะจังวะ 21,000ไปเลยเจ๊งให้มันรู้ไป ไหนไม่ได้ก็เลิกละ ตัวคูณเหรอเพื่อน ลูกระเบิด คูณ10 20,000โอเค แตกเยอะแต่คูณน้อย เอาแล้วเอาแล้วไหลแล้ว เท่าไหร่ 35,000 60,000ไปแล้วฮะ เอาดิมึงอะ โหหมดว่ะ เหลืออีกหนึ่งครั้ง แตกยับยับไป คูณร้อยไม่มาวะ อีก 5,000 อือหือ 70,000ให้เออกเลยครับพี่น้อง ก็กำไรครับเข้ามาตอนแรกก็มา100,000 110,000กำไรมา 50,000ครับสำหรับเว็บนี้ก็เข้าง่ายมากครับ เอ็มไทยเนี่ย โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ